สวัสดีครับผมอาร์ตครับจากร้านสมานคลองสามครับวันนี้ผมพามาชมพระสมเด็จบางขุนพรหมกูเจดีย์เล็กกันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูทีละองค์กันเลยนะครับ พระสมเด็จบางขุนพรหมพิมพ์กุเจดีย์เล็กนะครับ องค์นี้เป็นพิมพ์สามเหลี่ยมหน้าหมอนนะครับลักษณะขององค์พระก็เป็นนั่งสมาธินะครับอยู่ในฉากที่เป็นสี่เหลี่ยมที่เป็นเส้นคู่นะครับ นี่นะครับให้เพื่อนๆได้ดูความลึกขององค์พ่อนะครับของหลวงพ่อหลวงพ่อก็จะเหมือนนั่งอยู่บนเส้นนะครับเส้นฐานด้านล่างเส้นเส้นสุมด้านล่างนี้นะครับ ความลึกจะมีประมาณนี้ครับ เผื่อเพื่อนๆมีรูปไงก็ส่งมาสอบถามได้นะครับราคาเล่นหาตามท้องตลาดนะครับก็อยู่หลักแสนต้นๆถึงหลักแสนกลางๆนะครับอยู่ที่สภาพความสวยนะครับพวกนี้เป็นพระที่ลงกุนะครับก็จะมีคราบกุให้เราเห็นนะครับที่เป็นสีเหลืองๆนี่นะครับเป็นคราบมีทั้งบางทั้งหนานะครับ ยังไงก็ส่งรูปมาสอบถามได้นะครับทางร้านเรารับเช่าครับสวัสดีครับ